การบ้านวิชาคัดไทย
หนังสือคัดไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 20 ค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 20 นะคะ จะมองเห็นตัวดอเด็กนะคะลูก ค่ะคำสั่งเขาบอกว่า อ่านคำตามภาพ ลากเส้นตามรอยประ และระบายสีภาพนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนเรามาอ่านคำตามภาพกันก่อนนะคะลูก ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะลูก ค่ะ ภาพเด็กนะคะ ค่ะ เด็กๆมาอ่านคำตามครูศรีกันนะคะลูก ค่ะคำนี้อ่านว่า เด็ก เด็ก ค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะลูก ค่ะ รูปดาวนะคะคำนี้อ่านว่า ดาว ดาว ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนดอเด็กกันนะคะลูก ค่ะ เด็กๆอ่านตามครูศรีนะคะ ดอเด็ก ดอเด็ก ค่ะ วิธีการเขียนนะคะลูก เราเริ่มจากหัวกลมๆก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มจากหัวกลมๆตรงนี้นะคะลูก ม้วน ลากลงมานะคะ ค่ะ เด็กๆลากตามรอยประเลยนะคะลูก หัวดอเด็กนะคะ เขียนหัวหงายขึ้นนะคะลูก ค่ะ เด็กๆเขียนด้านหลังไปได้ไหมคะ ค่ะ ไม่ได้นะคะ ตัวพยัญชนะไทยเราต้องเริ่มจากหัวไปก่อนนะคะ ค่ะ ส่วนบรรทัดนี้นะคะลูกเขาจะเว้นรอยประไว้ห่างๆนะคะ เพื่อให้เด็กฝึกสังเกตด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เขียนด้วยตัวเองนะคะลูก ค่ะ เราเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ม้วนหัวกลมๆ ม้วนขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ลากลงมา เด็กๆสังเกตดูจุดนะคะลูก ค่ะ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะลูก จะเว้นห่างกว่าบรรทัดที่ 5 นะคะ ค่ะ เด็กๆก็ต้องสังเกตนะคะลูก ม้วนหัวหงายขึ้น ลากลงมานะคะ ค่ะ เด็กๆสังเกตจุดนะคะลูก แล้วก็จะได้ดอเด็กนะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวแล้วก็ทุกแถวนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูหอหีบกันนะคะลูก ค่ะ เด็กๆมาอ่านคำใต้ตามภาพกับครูศรีก่อนนะคะ ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะลูก ภาพหีบนะคะ ค่ะ คำนี้อ่านว่า หีบ หีบ ค่ะ ส่วนภาพนี้ล่ะคะ คนนี้คือใครคะลูก ตรวจคนไข้ ค่ะ หมอ นะคะ ค่ะ เด็กๆอ่านตามครูศรีค่ะ หมอ หมอ ค่ะ ต่อไปเรามาเขียนหอหีบกันนะคะลูก ค่ะ เราไปดูวิธีการเขียนกันเลยนะคะ ค่ะ เราเริ่มต้นจากหัวหอหีบก่อนนะคะลูกหัวกลมๆนะคะเด็กๆลากไปอย่างนี้เลยนะคะลูก ลากเส้นตรงลงมานะคะ ค่ะลากไปแบบนี้แล้วไปด้านหลังก่อนนะคะแล้วค่อยม้วนขึ้นข้างบนนะคะลูก ค่ะแล้วก็ลากลงมานะคะ ค่ะเด็กๆจะลากไปกลมๆอย่างนี้แล้วก็ลากมาแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะค่ะต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนอีกตัวหนึ่งนะคะลูก ค่ะเขียนหัวกลมๆนะคะลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นเฉียงขึ้นไปนะคะลูกแล้วหมุนไปด้านหลังก่อนนะคะแล้วค่อยม้วนขึ้นข้างบน แล้วก็ลากลงอย่างนี้นะคะค่ะอันนี้คือหอหีบนะคะลูก ค่ะต่อไปมาดูบรรทัดที่5กันนะคะค่ะเขาจะเว้นจุดไว้ห่างๆนะคะลูกเด็กๆก็ ม้วนหัวกลมๆตรงนี้นะคะ ลากเส้นตรงลงมาเลย ค่ะแล้วลากขึ้นไปแบบนี้นะคะ ม้วนไปด้านหลังก่อนค่ะลูกแล้วลากขึ้นข้างบนนะคะ แล้วค่อยหมุนมาอย่างนี้ ค่ะ เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะลูกสังเกตจุดค่ะต่อไปบรรทัดที่6นะคะมันจะเว้นจุดไว้ห่างๆนะคะลูกห่างกว่าบรรทัดที่5เด็กๆก็เริ่มจากหัวกลมๆไปก่อนนะคะ หัวหอหีบลากเส้นตรงลงมาค่ะ ลากเส้นเฉียงขึ้นไป หมุนขึ้นนะคะลูกลากลงมากลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาค่ะ ค่ะเด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้คุณครูด้วยนะคะค่ะต่อไปเราไปดูหน้าที่21กันค่ะ ค่ะหน้าที่21นะคะลูกคำสั่งเขาบอกว่าอ่านคำตามภาพ ลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพนะคะค่ะตัวนี้คือรอเรือนะคะเด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ รอเรือ รอเรือค่ะต่อไปเราไปอ่านคำตามภาพกันนะคะค่ะภาพนี้ภาพอะไรคะลูก ค่ะภาพเรือนะคะคำนี้ก็อ่านว่าเรือ เรือ ค่ะคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ค่ะรำนะคะลูกคำนี้อ่านว่ารำ รำ ค่ะต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนรอเรือกันนะคะ ค่ะรอเรือนะคะลูกเราเริ่มต้นจากหัวกลมๆก่อนนะคะ ค่ะเขียนหัวออกนอกอย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ลากขึ้นไป เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะลูก ลากให้ตรงจุดออกนอกรอยประได้ไหมคะ ค่ะ ไม่ได้นะคะ ค่ะ บรรทัดที่1 2 และ 3 เขียนเหมือนกันนะคะลูก ต่อไปบรรทัดที่4 จะเว้นจุดห่างๆเหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องสังเกตจุดให้ดีนะคะลูก ค่ะ ม้วนหัว กลมๆ ลากขึ้น ลากต่อจุดตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปบรรทัดที่5นะคะลูก จะห่างเว้นจุดไว้ห่างกว่าเดิมนะคะ เด็กๆก็เริ่มต้นจากหัวไปก่อนนะคะลูก ลากขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้รอเรือนะคะ เด็กๆเขียนจากข้างบนลงมาได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ พยัญชนะไทยเราต้องเริ่มจากหัวกลมๆทุกครั้งนะคะ ค่ะ ต่อไป ทอทุงนะคะลูก ค่ะ เด็กๆอ่านตามครูศรีค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะลูก ภาพธงชาติไทยนะคะ ค่ะ คือภาพธง ค่ะ เด็กๆอ่านตามนะคะ ธง ธง ค่ะ ต่อไปเราไปเขียนทอธงกันนะคะลูก ค่ะ ทอธงนะคะ ไม่มีหัว แต่เราต้องเริ่มจากด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เด็กๆวางดินสอตรงจุดตรงนี้นะคะลูก แล้วก็ลากลงมานะคะ ลากตามอย่างนี้เลยนะคะลูก ลากขึ้น ค่ะ ทอธงนะคะ บรรทัดที่1 2 และ 3 เขียนเหมือนกัน บรรทัดที่4 จะเว้นจุดห่างแล้วเด็กๆสังเกตนะคะลูก เราวางจากจุดแรกตรงนี้เลยนะคะ วางดินสอตรงนี้นะคะ ถ้าเราลากจากข้างบนลงมาติดกันเลยได้ไหมคะลูก ค่ะ ไม่ได้นะคะ ลากจากจุดตรงนี้นะคะ ลากลงมา ลากขึ้นไปนะคะ ลากเส้นเฉียงนิดนึง เด็กๆก็เขียนตามรอยประเลยนะคะลูก ส่วนบรรทัดที่5 จะเว้นช่องว่างห่างกันอีกนะคะ เด็กๆก็เริ่มจากจุดตรงนี้เลยนะคะ เส้นด้านหน้านะคะลูก ลากมาอย่างนี้นะคะ ลากขึ้น ค่ะ เราก็จะได้ทอธงนะคะลูก ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนครบทุกตัวทุกแถวแล้ว อย่าลืมระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ให้สวยงาม ส่วนธงชาติไทยมีทั้งหมดกี่สีคะลูก ค่ะ มีด้วยกัน3สีนะคะ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็สีขาวแล้วก็สีแดงนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิชาถัดไปกันค่ะ